ในหัวใจสีขาว แน่นอนใช่ไหมครับ เราตั้งใจที่จะมาร่วมมือกันในวันนี้ครับ คนไทยหัวใจสีขาวร่วมต้านยาเสพติด ซึ่งวัน และความ รายละเอียดต่างๆแล้ว ขอ ฟิล์มหรือว่าไฟล์ของ ข่าวและสกู๊ปต่างๆเนี่ยได้จริงนะครับ และวันนี้มีดารามาหลายท่านทีเดียวครับ เมื่อกี้นี้ ได้เห็นทั้ง ผมว่าจะไปเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน จะเปลี่ยนเป็นชื่อหนุ่ม แล้วบิดหน้าอกซ้ายให้หัวใจออกมารองรับครับหนึ่งเอายกขึ้นมาก่อนนะครับหนึ่งขั้นที่หนึ่งยกขึ้นมาก่อนนะครับสองข้างครับ แล้วขั้น
นั้นเริ่มจากมติการประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายน 2530 ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติด
อะไรต่างๆอีกมากมายครับผมว่าก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยได้มั่นใจว่ากระบวนการทำงานของเรานะครับ
ค่ะ
ที่ปปส.ได้เป็นหน่วยงานกลาง ในการที่จะบูรณาการกับทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ให้กับเด็กและเยาวชน
สอนเยาวชนค่ะ
สอนเยาวชนแล้วก็ไม่ใช่หนังแบบน้ำพุซึ่งฉีดไปแล้ว <laughs> ติดไปแล้วแล้วมันเป็น hardcore อย่างนั้น
ค่ะ
ก็คงจะเหมือนกับเราถอยหลังกลับไป
ค่ะ
ตรัสรู้ครบ 2,600 ปี แล้วก็มาคิดกันว่าเราเป็นคนไทยนะอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย แล้วก็ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาของคนไทยทำไมเราไม่ทำหนังอะไรที่มันออกมาที่มันเทิดทูน
คิดว่าปัจจุบันนี้มีหลายทางมากไม่ว่าจะเป็นทาง Socialcam หรือว่าคนที่เรารู้จักทั่วไป หรือว่าคนในวงการก็ตามเราสามารถที่จะบอกต่อ แต่ที่สามารถที่จะทำให้คนเยาวชนทั่วไปรู้จักได้
แล้ว ผมรู้สึกภูมิใจมาก ๆ เลยที่วันนี้ผมได้มีโอกาสพูด หรือว่าได้มีโอกาสเป็นตัวแทนชักชวนให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ให้รู้ว่ายาเสพติดมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยนะครับไม่ได้
ค่ะ ได้ภาพเรียบร้อยนะคะ เปิดพิธีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วยังไม่หมดค่ะ เรายังจะต้อง